อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน PROJECT BAKI สอง วันนี้ผมจะมารีวิวสไตล์ใหม่นี่เห็นเคียวนี่ไหม อืมสไตล์นี่คือสไตล์โกคูแบ็กนั่นเอง คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนเอ่อเรียกว่าไงดี เดี๋ยวรีวิวแล้วสอนทำเออใช่ เริ่มจากรีวิวก่อน มา มาดูที่ตีธรรมดาก่อนนะครับผม เคียวฟาด ตีหนัก อ่ะฮะประมาณนี้ ต่อไปตีมอน นี่เซิร์ฟอะไรเอ่ย โอ้ย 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 พอแล้วอือ โอ อูอะอือ พอแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไม่ทันได้เริ่มตีเลย เลือดลดเลือดครึ่งหลอดละ ไปกับไปเอองั้นแหละ มา เริ่มตีเลยครับเริ่มตีธรรมดาก่อนเลยครับผม มา พรึบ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  อืม อันนี้ อืม ตีหนัก ไม่โดน เอาไว้เอาไว้ อ่า ตีหนักจะเป็นอย่างนี้ อืม มาเริ่มที่ skill แรกเลยผม แบ็คคาเมฮาเมห้า พลังคลื่นเต่าสีดำ อืม โอ้เกือบตายแล้วนะ ทำ damage แรงมากครับผม ไม่รู้ stun มันนะ น่าจะ stun มา skill สอง แบ็คพาวเวอร์บอล อืม อืม โดนตัวนั้นด้วย โอเค ไอ้ผมอ่ะ ท่าที่สามซูเปอร์ไซย่ารูท <coughs> นี่ผม วิ่งเร็วกับเพิ่ม damage ทำไมมันคุ้นๆเลยวะเพิ่ม damage เทกับเพิ่ม damage จริงเปล่า อืม ตายเลย ไม่ตายเหรอ ได้ไงอ่ะ โป โอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้ ติด bug ติด bug เออ จะแก้ไงเนี่ย เออ ตายละ มา ท่าที่อ่ะสมมติซุปเปอร์ไซย่าหมด ท่าที่สี่ผม ดี วาย ลิฟ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดี วาย ลิฟดีบ้า ดี วาย ลาโซเออ เฮ้ย เอากลับไปแล้วเราเออ จะเป็นการนี่นะ เหมือนยิงเม็ดเม็ดอะไรออกมา ซึ่งเลือกทิศทางยิงได้นะ แบบตามตามที่ผมคลิกเนี่ย ผมคลิกซ้ายมันก็ไปทางซ้าย เนี่ยซ้ายซ้าย ผมคลิกไปทางซ้ายมันก็ไปทางซ้ายอะ ได้ดูไหม มาท่าสุดท้าย Second of Sorrow อืม อย่างนี้ ถ้าเราใช้ตอนที่ศัตรูเลือดน้อยเนี่ยศัตรูก็จะเออไม่รู้มันเป็นท่าปิดฉากอะไม่รู้แล้วกัน นะดูท่าดีวายลาโซ่อีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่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 ต้องก็ได้ อืม อืม อ่ะ เอาไปซะอืมเออเออ อือไม่ได้อย่างนี้สิวะ อืม น่าจะยังไม่สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเกินแล้วแหละมา เริ่มเลยซิกาโลซอโร ปรูม <laughs> โดนลบหายไปเลย <laughs> เนี่ยเป็นท่าปิดฉากหมดอ่ะมาดูท่าดีวายลาโซ่แต่ว่ามันเล็งได้จริงๆอ่ะคุณเล็งไปที่มอนนะ เออมันก็ไปที่มอนจริงๆ อืม ส่วนซูเปอร์ไซย่ารูทก็มีแค่นี้ อย่างแรกมาเริ่มสอนวิธีหาก่อนเลยครับ วิธีแรกเนี่ยให้เราไปคุยกับโกคูแบ็กก่อน ไปหาให้ก่อนดีกว่า อืม เราวิ่งไปเลยวิ่งที่ตลาดมืดครับผม อืม นี่ถึงหน้าตลาดมืดก็เข้าไปจะเห็นโกคูแบ็ก <laughs> นี่ยืนอย่างนี้ มันจะไม่คุยแบบนี้นะครับผมถ้าทำคุยถ้าทำคุยถ้ายังไม่ได้ทำคุยมัน คุยแรกที่มันให้เราทำแล้วผมก็คือไปฆ่าลิงลิงธรรมดาครับผมลิงลิงที่เป็นบอสอะครับบอสลิงธรรมดาที่ไม่ใช่บอสตัวสีขาวอะ ลิงธรรมดาเออ ประมาณนั้น อ่ะพออันนี้เสร็จปุ๊บ พอฆ่าลิงบอส เอ่อบอสบอส บอสลิงกระจอกกระจอกมันไม่กระจอกนะมันมันโหดอยู่โอเค ไป quest ที่สองที่มันให้เราที่มันให้เราทำนั่นก็คือการที่เราเนี่ยผมนี่ผมมา สู้กับบอส raid ตัวนี้นะผม นี่ เอ่อ Legendary Protagon Protagonist นะผมเออ ต้องถ้าฆ่าแล้วเนี่ย ต้องต้องฆ่าสามตัวนะผมอืมฆ่าสามตัวเหมือนกัน ต่อไป จะเป็นมุซาชิเวอร์ชันเงาสามตัวเหมือนกันครับผม สามตัว ก็คงรู้นะว่ามันอยู่ไหน <laughs> ไม่ต้องบอกมั้ง อ่ะ ต่อไป พอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าลิงสามตัว raid ไอเซนสามตัวแล้วก็ อ่ามุซาชิเงาสามตัวต่อไปก็เป็นบอสตัวสุดท้ายครับผมพาไปดูมาใหม่เลย เป็นบอส summer event นะ เอ้ยขึ้นไปสิเออ โอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ อะไรละตัดฉากดีกว่าอุ้ย มาโอ้ ขึ้นขึ้นมาเออ ขึ้นมานี่มาที่โลกน้ำแข็งครับผมโอ้ยเลือดลดลืมกินนั่นนะมาโซพาเดมากับกับโก้ช่างมันเลย ให้เรามาด้านซ้ายครับผม นี่ เห็นนี่ไหม เนี่ย ประตูฟอร์ไนท์เนี่ย เข้าไปเลย นี่นะผมต้องฆ่าบอสตัวนี้ เย้ยใจเย็นเพื่อน ต้องฆ่าบอสตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายนะผม นี่ถามว่าทำไมมันถึงยากใช่ไหมอ่ะดูความยากของมันนะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูทำไมมันถึงยากเอ้ยมันยากผมเหรอ โอ้ยใจเย็นเพื่อน อืออูแหลกแหลกแหลก อ่ะดู นี่คือ <laughs> เชื่อยังว่ามันยาก แนะนำให้สแปมใช้ skill ครับผม ใช้ของสายฟ้าหรือใช้ไอเซนก็ได้ครับผมอืม ผมลองหนึ่งหนึ่งใช้ไอเซนก็สบายครับผมบอกเลย เออใช้ไอเซนสู้กับมันเนี่ยพอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมเราก็ได้ title พอทำเสร็จหมดเนี่ยนะฆ่าพวกนี้หมดก็ได้ได้ title โรส โรโรเซ่เออ อ่านอังกฤษถูกชิบหายเลยตกอังกฤษแล้วแน่กู อ่ะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับผม Good night
Adios.